2 เดือนที่2-3 เดือนที่ผ่านมามันจะยุ่งครับ ก็ช่วงพอจบหนังปุ๊บก็ค่อยมีเวลาว่าง ให้ลูกนะครับ
ในตอน2 เดือนนั้นทำไงล่ะ น้องอยากไอ้นี่เราจะทำยังไง
ก็ผมก็จะแบบ ตื่นเช้าก็ไปดูหน้าลูกนิดนึงแต่ยังหลับอยู่กลับมาก็ไปดูหน้าลูกนิดนึงก็ยังหลับอยู่ แล้วก็เข้านอนครับแต่ว่าผมก็ต้องตื่นเช้าแล้วก็กลับเที่ยงคืนตีหนึ่ง ก็ต้องนอนนะครับผมไม่สามารถนอน ด้วยกันได้เพราะว่าคือเราต้องนอนเต็มที่ เพราะว่าลูกจะตื่น2 ชั่วโมง
ว่างขึ้นกลับมาเลี้ยงลูกเยอะขึ้นลูกแบบว่าคุ้นเคยดีไหมคะหรือว่าแบบว่า
ยัง
เอ๊ะ
แต่ว่าก็โชคดีที่2 เดือน ก็ยังจำหน้าใครไม่ได้ แต่ก็จะเริ่มจำตอนประมาณ3 เดือนครึ่งไปแล้วตอนนี้เราก็จะจำได้
แล้วช่วงนี้พี่มอสได้มีส่วนช่วยเลี้ยงอะไรยังไงบ้าง
ช่วงนี้ครับก็ผมจะมีหน้าที่อาบน้ำนะครับก็แล้วก็มี ช่วงคุณแม่ไป ช้อปปิ้งหรืออะไรนิดหน่อยนิดหน่อยครับก็จะมีให้นม แต่ว่าเขาก็ยังจะติดเต้าอยู่ใช่ครับ
ก็เลยให้กิน
ก็เลยให้กินนมพ่อ <laughs> ไม่ใช่
เห็นว่าล่าสุดไป
ตอนนี้กี่ขวบกี่เดือนแล้ว
อ่ะ
2 เดือนครึ่งครับ2 เดือนครึ่ง
งอแงหรือว่าเป็นอะไรยังไงไหมคะเลี้ยงง่ายไหม
เลี้ยงง่ายไหม
เลี้ยงง่ายไหม ก็ ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า ตามที่ผมสัมผัสเนี่ย จะแบบกรี๊ดบ้านแตกอะครับผมก็แบบเวลาหิวนมหรือว่าปวดท้องอะไรก็จะกรี๊ดแบบโอ้โหคือ ใครที่เห็นเนี่ยจะเห็นตอนที่แบบ ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี ใช่
แล้วเจออีก part หนึ่ง
ใช่
แล้วเจออีก part หนึ่ง
ใช่เจออีก part หนึ่ง
แล้วเราทำไงอะคะแบบจะเงียบอะไรอย่างเงี้ยยากไหม
ก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่าอุ้มอยู่ร้องใช่ไหมฮะก็ส่งให้แม่
อ่า
ถ้าเกิดว่ายิ้มยิ้มปุ๊บก็เอามาให้เรา <laughs> ชอบ
ไม่สามารถทำให้ลูกเงียบได้ต้องให้แม่
ไม่สามารถครับเพราะว่าปวดหัวมากเลยไม่รู้จะทำไง
อืม
ผมตอนแรกนี่คิดว่า จะสามารถเลี้ยงได้แต่ว่ามันไม่คล่องเท่าไหร่
อืม
เป็นฝ่ายช่วยเล่นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ใช่จะช่วยเล่นช่วยคืออาบน้ำชอบที่สุดแล้วคือแบบ ผมชอบแบบว่า อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ ล้างตัว
เรียกว่าที่เขาบอกว่าแบบพ่อลูกอ่อนนี่ไม่ได้นอนเลยนี่จริงนะคะ
จริงครับเวลาที่ผมแบบว่างผมจะ ไปนอนกับลูก
อ่าเห็นล่าสุดไปงานแต่งพี่หนุ่มกับฝ้ายมาใช่ไหมคะก็เหมือนแบบถามเขาว่าพี่มอสมีแบบบอกเคล็ดลับอะไรในการแบบมีลูกไหมเพราะเขาอยากมีลูกเร็วอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าก็เหมือนเหมือนกันแหละพี่มอสคงไม่ได้บอกอะไรหรอกอะไรประมาณเนี้ยมีแบบได้คุยกันบ้างหรือเปล่าคะเรื่องมีลูก
ก็จะแบบว่านอน ครับ คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะใช้วิทยาศาสตร์เขาช่วยนิดนึงก็มีการซื้อ ไอตัวเช็คอะไรอย่างเงี้ยครับว่าจะตกไข่อะไรยังไงวันไหนนะครับแล้วก็ทำตามที่ขั้นตอนใน ใบกำกับยาว่าเราจะต้อง ทำอะไรมีการเขย่ามีอะไรเงี้ยครับ
<laughs>
เขาก็ทำทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ
อ่าเขามีถามอะไรไหมคะเหมือนแบบแซวๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาบอกว่าตั้งใจมากอยากมีลูกมากอะไรแบบเนี้ย
ไม่มี แต่ผมก็บอกนะครับบอกว่า คือแต่งงานเนี่ยก็รีบมีเลยดีกว่าเพราะว่า หนุ่มก็ดู จะไม่ไหว
<laughs> จะไม่ไหว
อยู่ในกองเดินจะไม่ไหวตัวเล็กเลย ผมก็บอกรีบมีหนุ่มเดี๋ยวถ้ามันเลย40ไปแล้วเนี่ยผมจะเหนื่อยนะ
อ่า
ตอนนี้อย่าเพิ่งถ้ายังไม่เหนื่อยก็รีบซะ
อ่า
ตอนนี้ไว้หนวดนี่เพื่อน้องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับลูกสาวก็ต้องไว้หนวดนิดนึงครับ
อ่า
เครียดเหนื่อยอย่างนี้โครงการมีคนที่สองทำให้ต้องแบบคิดใหม่คิดหนักขึ้นไหมคะ
ฮะ คือมีคนก็บอกว่าถ้าเกิดวิ่งได้เนี่ยค่อยคิดอีกทีนึงเพราะว่าพอวิ่งได้มันก็จะแบบลำบากนิดนึงผมก็รอให้วิ่งได้ค่อยคิด
อืม อืมโอเคไหม
อย่างล่าสุดว่าก็ของได้ข่าวพี่มอสเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว
ครับก็มีไปถ่ายทำกันมาแล้วครับ
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไร
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรผมยังไม่แน่ใจว่าจะได้ on air เมื่อไหร่นะครับก็สงสัยยังบอกไม่ได้ครับ
เป็นน้องคนเดียวหรือครอบครัวเลยคะ
อืม
ครบเลยครับ3 คน
เห็นบอกว่าจะได้เห็นกลางเดือนพฤษภาใกล้แล้วหรือยังเอ่ย
น่าจะประมาณนั้นครับน่าจะประมาณนั้นครับถ้าผมยังไม่แน่ใจว่าวัน confirm วันไหน ฮะ
ไม่แย้มหน่อยเหรอพี่เป็นอะไรยังไง
เกี่ยวกับเด็กไหม
เอออะไรประมาณนี้
หรือเกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวกับเด็กเลยครับ
ไม่เกี่ยวกับเด็ก
เกี่ยวกับ
ครอบครัว
ชีวิตประจำวันครับ <laughs> บอกไม่ได้
อ่ะ <laughs> เล่าตอนถ่ายทำนิดนึงก็โหเป็นไงสู้กล้องไหมคะ
ก็
เนี่ย
ตอนถ่ายทำก็คือหลายคนบอกว่าโอ้ยมันยังเด็กมากเลยแต่ว่าเราก็มีวิธีคือ เขาก็จะพุ่มกับเขาจะตามใจเราหมดเลยคือถ้าร้องก็ไปนอน
อ๋อ
ถ้าเงียบก็เอามาถ่ายนะครับแต่โชคดีมากเลย เราถ่ายทำแค่10 นาทีน้องแบบยิ้มแล้วก็จบละ
ร่วมมือดีเลย
ใช่ครับผม
เรียกว่ามีลูกรับทรัพย์ใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่หรอกครับก็คือจังหวะที่แบบเราคุยกันไปตั้งนานแล้วนะแล้วก็
อ๋อเขาติดต่อมาก่อน
ก่อน ติดต่อไว้นานมากแล้วครับ
นาน อ๋อเลยต้องเอาให้เขาหน่อย
ครับ
แล้วหลังจากนี้จะมีงานอื่นติดต่อมาอีกเปล่า
หมายถึงว่า
มีงาน
มีแคมเปญ
อื่นติดต่อมาอีกหรือเปล่า
ของ
ของ Family เนี่ยค่ะน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ยังไม่มีครับยังไม่มี
แสดงว่าพี่ก็ไม่ปิดกั้นใช่ไหมบางคนอาจจะแบบว่าเดี๋ยวรอให้โตกว่านี้อีกหน่อยหรืออะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือรับได้เลย
คือจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วก็ติดต่อมา คือหลายทางเหมือนกันครับมีทั้ง magazine มีอะไรเงี้ยแต่ผมก็จะพิจารณาตามความ
แป๊บนึงนะ
ตามประสบการณ์ของผมนะครับเพราะว่าอันไหนมัน มีวิธีการถ่ายทำแบบไหนนะครับคือถ้าเกิดถ่ายละครเนี่ย โอ้โหไม่ได้แน่นอนก็คืออันนี้ถ่ายโฆษณาเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะแบบ เราดูแลได้ครับก็จะมีกฎในการถ่ายทำเยอะเหมือนกันนะครับว่า แสงธรรมชาตินะเหมือนแบบถ่ายอยู่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือนอยู่บ้านเหมือนเล่นกับเราอยู่ในบ้านนะครับ